สวัสดีครับอ่าสวัสดีนะครับทุกคน วันนี้เราจะมาทบทวนเนาะอ่าทบทวนเกี่ยวกับเรื่องของโมเมนตัมนี่แหละนะครับ ในส่วนของเรื่องการดลนะครับอ่าเราลองมาทำแบบฝึกหัดทบทวนกันสักหน่อยนะครับอ่าหลายๆคนอาจจะอ่าเคยทำมาแล้วนะครับอ่าเรามาดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ลืมไปละนะครับอ่าตอนนี้เขาบอกว่าทำการตีลูกเทนนิสมวล สามร้อย กรัมนะครับ กระทบผนังในแนวตั้งฉากด้วยความเร็ว หนึ่งร้อย เมตรต่อวินาทีนะครับ ลูกเทนนิสกระดอนกลับด้วยอัตราเร็วเท่าเดิมอาจะเกิดการดลขนาดเท่าไหร่นะครับอ่าเริ่มแรกนะครับอ่าเราก็ต้องดูก่อนนะครับอ่าวาดผนังขึ้นมานะครับอ่าลูกเทนนิสหนึ่งลูก เสร็จแล้วเขาบอกว่ากระทบผนังในแนวตั้งฉากอ่ากระทบผนังในแนวตั้งฉากอ่านี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยลูกเทนนิสกระดอนกลับด้วยอัตราเร็วเท่าเดิมอ่าแสดงว่าสันนิษฐานว่ากระดอนกลับด้วยทิศทางเดิมนะครับอ่าด้วยอัตราเร็วเท่าเดิมด้วยนะครับ แสดงว่าเขาบอกว่ากระดอนเข้าไปที่ หนึ่งร้อย เมตรต่อวินะครับอ่าแสดงว่าออกมาก็ต้องเป็น หนึ่งร้อย เมตรต่อวินาที เสร็จแล้วเนี่ยเขาบอกมาว่าลูกเทนนิสเนี่ยนะครับมวลเท่ากับ สามร้อย กรัมอ่าถ้าเราจะคำนวณเราก็ต้องแปลงหน่วยให้อยู่ในระบบ เอส ไอ unit นะครับ หรือมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสาม กิโลกรัมนะครับอ่าเขาบอกว่าจะเกิดการดลเท่าใดนะครับ การดลก็คืออะไรเอ่ย การดลก็จะเท่ากับอ่าแรงคูณกับการเปลี่ยนแปลงเวลา หรือมีค่าเท่ากับการเปลี่ยนแปลงโมเมนตัม ซึ่งตรงนี้นะครับเรามาดูก่อนว่าโจทย์บอกอะไรมานะครับ โจทย์บอกมาก็คืออ่าโจทย์บอกมวลมานะครับอ่าโจทย์บอกอะไรมา บอก u มานะครับอ่าบอก v มาอ่าหาการดลอ่าเพราะฉะนั้นทำยังไงเอ่ย เห็นไหมครับ เขาบอกว่าการดลเท่ากับแรงคูณกับการเปลี่ยนแปลงเวลา หรือมีค่าเท่ากับการเปลี่ยนแปลงโมเมนตัมนะครับ เพราะฉะนั้นเราเลือกเป็นการดลเท่ากับนะครับการเปลี่ยนแปลงโมเมนตัมอ่าการเปลี่ยนแปลงโมเมนตัมก็คือ m คูณกับอ่า v ลบ u นะครับอ่ามาดูตรงนี้สักครู่นะครับก่อนแทนค่านะครับปกติเนี่ยนะครับอ่าเราต้องดูเครื่องหมายด้วยนะครับอ่าเพราะว่าความเร็วเป็นเวกเตอร์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอ่าปกติมาทางขวาเราจะให้เป็นบวกนะครับ ไปทางซ้ายไปเป็นลบนะครับอ่าเพราะฉะนั้นอะไรเป็นบวกอะไรเป็นลบอ่ามาดูกัน ความเร็ว v เป็นมาทางไหน มาทางขวาใช่ไหมครับ แสดงว่า v เป็นบวกอ่า u เป็นมาทางไหน u มาทางนี้ใช่ไหมครับ u มาทางนี้แสดงว่าเป็นลบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราแทนค่าเข้าไปก็จะกลายเป็น ศูนย์จุดสาม ใช่ไหมครับอ่า v คือ หนึ่งร้อย ลบกับลบหนึ่งร้อยนะนะครับ อะไรเอ่ย ศูนย์จุดสาม คูณกับ สองร้อย ใช่ไหมครับ อ่า ศูนย์จุดสาม คูณกับ สองร้อย อ่า ใครงง ใครงง อ่า นะครับ ศูนย์จุดสาม คูณกับ สองร้อย มีค่าเท่ากับ อ่า หกสิบ นะครับ อ่า หกสิบ กิโลกรัมเมตรต่อวินาทีนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นการดลของเรานะครับ ก็จะมีขนาดเท่ากับ หกสิบ กิโลกรัมเมตรต่อวินาที อ่า ตรงนี้นะครับ เสร็จเลยใช่ไหมครับ อ่า เห็นไหม อืม นะครับ อ่า เดี๋ยวข้อต่อไปแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับ อ่า แต่ตรงนี้ อ่า ขอจบด้วยคลิปสั้นๆไปก่อนนะครับ อ่า สวัสดีครับ